สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่ 8 รู้จักทูตสวรรค์และมารซาตาน EP ที่ 97 จุดจบของผีมารซาตาน ให้เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 และข้อที่ 10
แล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ท่านถือลูกกุญแจของบาดาลลึก และถือโซ่เส้นใหญ่ในมือของท่านและท่านจับพญานาคที่เป็นงูดึกดำบรรพ์ผู้ซึ่งเป็นมารและซาตานแล้วมัดมันไว้ 1,000 ปี แล้วโยนมันลงไปในบาดาลลึกนั้นใส่กุญแจและประทับตราไว้ เพื่อไม่ให้มันล่อลวงประชาชาติต่างๆได้อีกต่อไป จนครบ 1,000 ปี หลังจากนั้นจะต้องปล่อยมันออกมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ส่วนมารที่ล่อลวงเขาทั้งหลายก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟและกำมะถันที่ซึ่งสัตว์ร้ายและผู้เผยพระวจนะเท็จอยู่นั้นและพวกมันจะถูกทรมานทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดไปเป็นนิจ
พี่น้องทั้งหลายครับ เรามาไข้ควงว่า ผีมารซาตานมีจุดจบอย่างไร สิ่งที่หนึ่ง การที่พระเจ้าจะจัดการผีมารซาตานนั้น ปัญหาขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เมื่อผีมารซาตานได้กบฏต่อพระเจ้า แน่นอนว่าพระเจ้าต้องจัดการเขา แต่มีคนถามว่า ทำไมพระเจ้าไม่จัดการสักทีเดียว พี่น้องครับ นี่เป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้า และนี่ก็เกี่ยวข้องกับแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า แต่แน่นอนที่สุดเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะจัดการเขาแน่นอน เรื่องนี้ พระองค์รู้ผีมารซาตานก็รู้ ในมัทธิวบทที่8ข้อที่29เมื่อพระเยซูคริสต์จะขับผี ผีบอกกับพระองค์ว่าเวลาของเรายังไม่ถึง พระองค์ก็ขึ้นมากำจัดเราแล้วหรือ ในวิวรณ์บทที่12ข้อที่12ที่นั้นบอกว่า เมื่อผีมารซาตานรู้ว่าเวลาของตนเองเหลือน้อยแล้ว ก็จงลงมาอย่างโมโห ดุร้าย เพื่อมาข่มเหงคริสตจักรของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายครับ พระเจ้าจะพิพากษาและกำจัดมารซาตานแน่นอนแต่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาและพระองค์ก็ทำตามขั้นตอนของพระองค์ ขั้นที่หนึ่ง เมื่อผีมารซาตานกบฏต่อพระองค์พระองค์ขับไล่เขาออกจาก สวรรคสถาน สอง เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์ผ่านทางความตายทำลายอำนาจของผีมารซาตานเพื่อปลดปล่อยผู้ที่ เป็นทาสของมันเพราะความกลัว สาม ผลสุดท้ายพระเจ้าจะโยนผีมารซาตานเข้าสู่ในนรกบึงไฟ ตามที่พระคัมภีร์ที่เราอ่านมา สอง ทำไมพระเจ้าต้องพิพากษาผีมารซาตาน หนึ่ง เพราะผีมารซาตานได้กบฏต่อพระเจ้า ในอิสยาห์บทที่14ข้อที่12ถึง15เขาเป็นผู้ปรนนิบัติพระเจ้าแต่ตอนนี้เขาจะขึ้นไปนั่ง บัลลังก์ของพระเจ้า และให้เหล่าทูตสวรรค์มากราบไหว้เขา นี่คือแย่งชิงบัลลังก์ของพระเจ้าเป็นการกบฏต่อพระเจ้า สอง ต่อต้านพระเยซูคริสต์ ต่อต้านคริสตจักรของพระเจ้าต่อต้านประชากรของพระองค์ ในทุกยุคทุกสมัย ผีมารซาตานได้ต่อต้านประชากรของพระองค์ได้ต่อต้าน ข่มเหงและฆ่าผู้รับใช้ของพระองค์ และ ข่มเหง ฆ่าคริสตจักร ฆ่าคริสเตียน วิวรณ์บทที่12ข้อ3ถึงข้อที่17เขาต่อต้านพระเยซูคริสต์ต่อต้านคริสตจักรของพระเจ้าและข่มเหงฆ่าคริสเตียน 3ล่อลวง ชาวโลกให้หลง มันแปลว่าผู้ล่อลวง เขาล่อลวง ทำให้ตาฝ่ายจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นบอดไปไม่สามารถที่จะแบ่งแยกความจริง และเขาได้สร้างป้องประกัน ในจิตใจของมนุษย์ เพื่อโอ้อวดใน หลักคำสอน ปรัชญา อื่นๆของชีวิต เพื่อปฏิเสธ ความรอดที่พระเยซูคริสต์ได้จัดเตรียม ให้กับมนุษย์ ฉะนั้นยอห์นบทที่10ข้อที่10ได้เขียนไว้ว่า มันมาเพื่อขโมยฆ่าและทำลายเสีย ฉะนั้นเขาได้ทำลายชีวิต ของมวลมนุษยชาติ ล่อลวงให้หลงและฆ่าและทำลาย นี่คือกิจการงานของมารซาตาน 3เรามาดูว่าพระเจ้าจะจัดการผีมารซาตานอย่างไร 1เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระองค์จะ สั่งทูตสวรรค์ จำจองผีมารซาตาน อยู่ในใต้บาดาล 1,000 ปี และเวลานั้นพระเยซูคริสต์และผู้ที่ได้ฟื้นในครั้งที่หนึ่ง ร่วมปกครองกับพระเยซูคริสต์ ในโลกนี้ 1,000 ปี ในวิวรณ์บทที่20ข้อที่6เรามี สิทธิและอำนาจ ที่จะร่วมกับพระองค์ปกครองโลกนี้ เมื่อ 1,000 ปีผ่านไป ผีมารซาตานก็ถูกปล่อยออก เมื่อถูกปล่อยออกเขาจะทำให้มวลมนุษยชาติหลง เกลียดชังคริสตจักรเกลียดชังธรรมิกชนเกลียดชังพระองค์และมาต่อสู้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และผลสุดท้าย ถูกพระองค์ทำลาย และในพระคัมภีร์บอกว่า คริสเตียน หรือว่าทางมิกชนทุกยุคทุกสมัยจะร่วมกับพระเยซูคริสต์พิพากษาผีมารซาตาน ใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่3ฉะนั้น แม้ว่าเราเป็นคนบาป เล็กน้อย ถูกผีมารซาตานฟ้องร้องอยู่เสมอ แต่เพราะการไถ่ของพระเยซูคริสต์เรามีสิทธิและอำนาจ ไม่เพียงแต่อยู่ในโลกนี้ขาดเขาได้แต่ในอนาคตเราจะพิพากษาร่วมกับพระองค์ 3เมื่อถึงวาระสุดท้าย การต่อสู้สุดท้าย พระองค์จะโยนผีมารซาตาน เข้าสู่ในนรกบึงไฟตลอดนิรันดร์กาล ในมัทธิวบทที่25ข้อที่41พระองค์ได้ตรัสกับคนที่อยู่ซ้ายมือของพระองค์ว่า ผู้ที่ถูกสาปแช่ง จงไปเสียจากเรา เข้าไป อยู่ใน นรกบึงไฟที่ไม่รู้จักดับ ที่ผีมารซาตานและพวกไปอยู่ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใด พินาศ ใน1ทิโมธีบทที่2ข้อที่4พระเจ้าปรารถนาทุกคนรอดและเข้าใจสัจธรรม และ2เปโตรบทที่3ข้อที่9ในนั้นบอกว่า ไม่ใช่พระองค์ ช้าๆ แต่พระองค์ให้โอกาสกับมนุษย์เพราะพระองค์ไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศ แต่ปรารถนาให้ทุกคนจะรอด ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับน้ำพระทัยของพระองค์ปรารถนาให้ทุกคนรอดฉะนั้นเราต้องรีบเป็นพยานและ ประกาศข่าวประเสริฐเพื่อให้คนอื่นมีโอกาสรอด ถ้าเพื่อนๆและพี่น้องที่ฟังอยู่ ถ้าคงยังไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์หรือว่า รู้ว่าพระองค์คือใครแต่ไม่ได้ต้อนรับพระองค์ ผมขอร้องและปรารถนา ให้เพื่อนๆญาติพี่น้องทุกคน ที่จะกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เพราะ ในอนาคตนั้น น่ากลัว ผลสุดท้ายมีแต่คุณ สองทางอีกทางหนึ่งไปอยู่กับพระผู้ทรงสร้างพระผู้ไถ่ซึ่งเป็นพระบิดาของเรา พระผู้ไถ่พระเยซูคริสต์ของเราและอีกทางหนึ่งเพราะความบาปของเราเอง ไม่ได้รับการชำระไม่ได้รับการแก้ไขต้องถูกพิพากษา และลงโทษ เหมือนกับในโลกนี้ถ้าเราทำผิด ไม่ได้ยกฟ้อง ไม่ได้มีคนช่วยประกัน จ่าย ค่าอะไรต่างๆค่าไถ่ต่างๆเราก็ต้องถูกติดคุกเหมือนกัน ในอนาคตเช่นกัน เราอย่าคิดว่าโลกนี้พระเจ้าปล่อยปละละเลย แต่ผลสุดท้ายพระเจ้า จัดการแน่นอน ที่พระองค์ช้าๆอยู่ก็เพราะให้โอกาสกับมนุษย์ ในวิวรณ์บทที่20ข้อที่10บอกว่า ผู้ที่ล่อลวง และผีมังซาตานถูกโยงลงไปในนรกบึงไฟ ซึ่งเป็นที่ที่ สัตว์ร้ายและผู้เผยพระวจนะเท็จ ซึ่งเป็นผู้ที่ ผู้ปฏิบัติพระคริสต์ กับผู้ ลัทธิเทียมเท็จ ต้องไปอยู่ในนรกบึงไฟและทนทุกข์ทรมานทั้งกลางวันและกลางคืนหมายความว่าทนทุกข์ตลอดไป เมื่อไปถึงที่นั้นไม่มีโอกาสอีกแล้ว ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราต้องชัดเจนในความรอดชัดเจนความรอดแล้วเราต้องลุกขึ้นมาประกาศความรอด และญาติพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ต้องรีบกลับใจอย่ารีรอเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ความตาย เป็นที่ชัดเจน ทุกคนมีความตาย เรามีความบาปก็เป็นความจริงเรารู้อยู่แก่ใจ แต่ผลสุดท้ายพระเจ้าจะพิพากษารอการพิสูจน์แต่อย่ารอถึงวันนั้นไม่มีวันหวนกลับอีก ขอพระเจ้าโปรดเมตตาและโปรดอวยพรเราทุกๆคนนะครับอาเมน